ก๊อกๆ หาพอแล้ว แม่ยายไปได้ที่นี่นุกตะกี้กู เด้พ่อแม่ยายพอในเจงธรรมชาติก็ไม่เข้าข้างช่วยกว่าหลันอยู่วุ่มวุ่มวุ่ม กว่าหลันไม่เกิน 5 นาทีเจียงแม่ยายลบ
ไปก้มตกอย่านอนอย่าตาตื่นนอนว่าวะ
กูยกขึ้นกลางดึกเลย หอบสมบัติตุกกินที่มีออกจากบ้านสมบัตินั่นคืออะไรมั่งโอ้ยา ไฟแช็ก สมบัติ เสื้อผ้าเสื้อแฟตกูป้าหมดเลยมึงใส่เปล่าเลยมาใส่กูไปนี่ใส่ยังอยู่จุดเดียวตอนนี้
อ๋อ
ออกจากบ้านไปทำงานก่อสร้างที่มาวันเลือเบียร์มาเจ้ 1,731 บาท ตวนพอมาถึงมึงว่าจัดแม่ยายไปชุนแม่ยายไปน้อยเจียงเมียว่าแม่ยายไปนอนนานจบก็ต้องคืนกุมดีใจเปรต ที่จริงไหมนี่เมียอันป้าแม่ยายขึ้นไปนอนบนเชิง เชิงน้อยเชิงร่างกาบ้านเรามันเป็นน้ำ ถึงเสร็จแล้วมันมีเชิงนะถึงมันดับไม้ให้แม่มันนอน
อ๋อ
กูไม่แจ้ด้วยความอ้วงเมียกลับมาถึงอาบน้ำจามหนึ่งกินข้าวกันหนึ่งตามมาเลย ไอ้ร้อยอาบน้ำจามกินข้าวกันแคบมัวมันแล้วป่าจามไปตักน้ำมา ตักข้าวด้วยกันมึงเอาตะบูมาน้อยโยกู ป่าลูกแกงไปตู้ตัวโย แคบกันแล้ว ทีนี้โดยตำปลื้อแล้วด้วยความที่แคบ กูพอทำงานกับเมียกำลังลุกๆพอดีแม่ยาย ก็ดีแกยอบเลยอยู่บนเชือกเด้อ ทีนี้แกนพอตาตายแล้วพี่เดียว ทีนี้จ้าแกนึกนุกขึ้นกันเลยแกกันนี้ พอเห็นกูทำงาน แกทำขึ้นกันเลยแกทำกับร้อย พอดีลุงรัฐเลยตัดกล้วยน้ำว้าแกไปแขวนไว้เครือนึง รัดน้อยรัดแต่รับนั่ง แกตัดอยู่กันนั่งแกตัดแกกล้วยน้ำว้าแกไปแขวนไว้เครือ แม่ยายมึงทำงานกับกล้วย ในขณะที่กูกำลังนุกกับเมียแม่ยายก็กำลังนุกกับกล้วยไม่เราแกนุกลืมตัวว่าปลื้มไม้ด้านแยกแล้วลงดังพลึง กูตกใจกว่าน้องโจรโจรโจร เมียว่าโจรเพื่อปีนั้นเวอแม่นั้น ว่าแม่ได้เห็นนอนใกล้จงอยู่ล่ะ แล้วแม่ได้นอนใกล้จงอ่ะก็กล้วยอันนี้กินไงอ่ะ เปรตกลั้นกว่าป้า แต่กูนี่ปฏิญาณตนเลยจากนี้ไอ้ไรแต่ข้าวกับกล้วยกูไม่เตะตองกูไม่กินเลยเก่งโลกกล้วยกล้วยตอดกล้วยอะไรกูไม่กิน ใช่ไม่กินกล้วยกูถือว่าปอตากูอ้าว แกมีพระคุณต่อกู ถือว่ากล้วยอันปอตามึงอ่ะกูไม่กินเลยคำว่ากล้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงลำบากเพราะนั้นเร็วแม่ยายมึงตายแล้ว ไปแล้วปลัดนั้นเนี่ยตายพ้น มัน มึงว่าตอนที่พิมพ์บัตรอ่านจบว่าบัตรที่คนนี้ตาย เชิญรวมานเจ้าพนากิจรบ คุณแม่ตึง อายุ67ตายโดยลูกกล้วยปักหน่อย รูปเปรตอะไร อันเนอะ ว่านุกเป้าตั้งกล้วยตั้งแกน ลำบากเพราะฉะนั้นเรียบร้อยแม่ตายได้แล้วตายได้แล้ว
เพราะว่าผมเป็นกระเทย
ก็รอว่าน้องเป็นกระเทย
ใช่
แล้วน้องไม่โกรธมันหรือที่มันรอ
ก็ไม่รู้จะโกรธยังไงเพราะคนที่ล้อน้องนี่มันหล่อมาก
โอ้ คำเต้นะกูว่า เนี่ยไม่เป็นผู้นำได้นี่ปะนี้
ผมสู้พี่หนูนุ้ยไม่ได้ พี่หนูนุ้ยอายุมากแล้วแต่มีแฟนเยอะพี่นุ้ยทำยังไงอ่ะ
เล่นเควสครับ
ฮะ เฟซบุ๊กนี่เหรอ
ครับ จะไม่นี่ก็เล่นเควสเป็น
จริงเหรอพี่ที่ไหนอ่ะ
ลุย หน้าโรงนั่นแหละนั่งรูดคนๆตาด้านเจียงกันเครื่อง อะไรตัวจำก็ พอยกขึ้นตาผู้แล้วจำหน้าไม่ได้ไม่รู้เคย ทำไมปิดแมส เห็นแต่คิ้วดิ จะไม่นี่ก็เล่นเควสเป็นแล้ว
เหรอ
ครับ
โอ้เก่งนะ
เก่ง เดี๋ยวมาตัน เห็นไหมเต็งคนแก่ๆจะไม่คนแต่จงกล้าแต่วันเรา คนแก่แต่แรกไปไหนต้องป่าเจียนมากถ้าไม่ได้ป่าเจียนมากก็ไม่ไป แต่คนแก่เดี๋ยวนี้ไปไหนต้องไปแท็บเล็ต โอ้ แล้วถ้าอยากมากโลดเลย ไปที่ Play Store มันขึ้น